เนียงละออละออ
แปลว่าอะไรพี่ติ๊กพูดเลย
แปลว่า
พี่ติ๊กพูดกับคุณน้าดีกว่าคุณน้า
แปลว่าอะไรนะครับ
สะเบิ่มสะเบิ่มแปลว่าอะไรพี่ อ๋อเหรอ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ความในใจว่าอยากจะกลับบ้านรอบนี้เพราะอะไรขอเป็นภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองของพี่หน่อย ยาวๆหน่อยจะยาวๆหน่อย แปลออกไหมพี่ติ๊กแปลออกเปล่า แปลไม่ออก
แปลไม่ออกเหมือนกัน
ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้แปลว่าอะไรครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับนี่คือเด็กในข่าวน้องเคโงะใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนี่คือครอบครัวกันเดียวกันหมดหรือเปล่าครับ งั้นจัดไหมพี่ติ๊ก
จัดเลยครับ
เอาจัดเลยขอเสียงปรบมือผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ นั่งไปนะฮะเป็นโบกี้พิเศษนะครับจากทาง Foremost ที่จัดให้วันนี้นะครับเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เรามีเป็น travel kit พิเศษของเราด้วยนะครับ นี่คือชุด spy kit นะเดี๋ยวพี่ติ๊กแจกให้กับมือนะครับ น้องๆบอกว่าชุด spy kit เนี่ยชอบนะคะแต่อยากจะถ่ายรูปกับพี่ติ๊กมากกว่า